ผมชื่อทิติศักดิ์จันทรมดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายเครื่องจักรอัตโนมัติและระบบหุ่นยนต์อุตสาหกรรมบริษัท NIPPON KIKAI ENGINEERING ทีมผู้ก่อตั้งที่เป็นผู้บริหารปัจจุบันนี้เราเล็งถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในสายการผลิตของลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอาหารหรืออื่นๆเนี่ยซึ่งจุดนี้เราเราเล็งเห็นจุดนี้แล้วก็เลยมีการก่อตั้งบริษัทแล้วก็ฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อที่จะ support ลูกค้า NIPPON KIKAI ผมบอกได้เลยว่าเปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนช่างเราเป็นบริษัทที่เรา hands-on ลงไปคลุกคลีกับเครื่องจักรเยอะเพราะนั้นทีมงานของเรานี่ค่อนข้างจะรู้ลึกพวกระบบควบคุมหรือตัวเครื่องจักรที่เราส่งมอบให้ลูกค้านะครับอันนี้เป็นจุดแข็งอันที่หนึ่งจุดแข็งอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของ service การบริการไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาช่วงกลางคืนดึกๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของวันหยุดทีมเราสามารถบริการลูกค้าได้ทั่วถึงตามที่ลูกค้าต้องการถ้ามองพนักงานก็เหมือนเป็นลูกค้าภายในแต่ละแผนกแต่ละหน่วยงานของบริษัทก็ก็มีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆกันไปทางผมก็ให้เขามีอิสระในการคิดเพราะว่าถ้าเราไปจำกัดความคิดกำหนดกรอบความคิดของเขาแน่นอนคือมันก็จะไม่มีการพัฒนาอะไรใหม่ๆเข้ามาจุดนี้ก็คือผมจะให้อิสระทางทีมงานได้คิดและนำเสนอเรามาประชุมร่วมกันและก็ตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะออกแบบผลิตชิ้นส่วนต่างๆหรือว่าเครื่องจักรหรือว่าระบบหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ไปในทิศทางไหนเพื่อได้นำเสนอลูกค้าความท้าทายเราก็คือเป็นโจทย์จากลูกค้าในสายการผลิตลูกค้าแน่นอนมันมีจุดที่ต้องปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันจุดนี้ก็คือจะเป็นความท้าทายของของพวกเราที่ว่าเราจะต้องคิดออกแบบระบบหรือนำเครื่องจักรเทคโนโลยีซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเข้ามาใช้แก้ปัญหาต่างๆตามที่ลูกค้าต้องการถามว่าเรื่อง เอ ไอ และพวกนี้เรารู้มาตั้งแต่เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วโปรแกรมซอฟต์แวร์บางส่วนที่เราเอามาใช้ร่วมกับเครื่องจักรหรือว่าพวกเทคโนโลยีหุ่นยนต์ตัวนี้ก็มี เอ ไอ เข้ามานานแล้วอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนเรื่องคู่แข่งเนี่ยในแง่ของธุรกิจโอเคเป็นเป็นไปตามปกติแต่ของคู่แข่งของนิปปอนมองว่ามันเป็นการที่จะให้พนักงานได้ตื่นตัวมากกว่าว่าเออตอนนี้มีมีคู่แข่งไม่ว่าทั้งในประเทศบริษัทที่เกิดใหม่ หรือแม้กระทั่งต่างประเทศที่ตอนนี้ก็เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นทีมเราก็ต้องพัฒนาไม่หยุดนิ่ง มีการนำเสนอรูปแบบที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น มองในแง่ของเทคโนโลยีแน่นอนคือมันเปลี่ยนแปลงตลอด เราอยู่เฉยไม่ได้ การวางกลยุทธ์ในระยะสั้น ระยะกลางระยะยาว อันนี้เราก็มีแผนรองรับไว้อยู่ว่าเราจะพาตัวเองไปทิศทางไหน เพื่อให้สอดคล้องกับประเทศเรา มาตรฐานที่เราเอามาใช้ในบริษัทก็คือจะเป็นระบบ ไอ เอส โอ ทำให้มาตรฐานในการทำงานของแต่ละแผนก แต่ละฝ่ายอะไรก็คือมีมาตรฐานมีเอกสารรองรับ ลูกค้าก็จะมีความเชื่อมั่นเยอะขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของ work life balance คือเวลาไปติดตั้ง หรือไปบริการลูกค้าแน่นอน เราก็จะเจอปัญหาว่าต้องไปทำในวันหยุด หรือไปทำช่วงกลางคืน เราก็ต้องแจ้งพนักงานว่าจุดนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าเออเราต้องเข้าไปทำนะ ในส่วนของวันหยุดเวลาเบรกเวลาพักเนี่ยพนักงานก็ต้องแบ่งเวลาตรงนี้ไปให้ทางบ้านทางครอบครัวด้วย ก็จะมีการจัดการก็แบ่งทีมแบ่งอะไรกันไป ซึ่งจุดนี้ทางพนักงานก็เข้าใจ ถ้าเขาไม่มีกำลังใจในการทำงานมันก็เหมือนว่างานก็ติดติดขัดขัดถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้รีบแจ้งเข้ามา จะเป็นการพูดคุยมากกว่าว่าจะให้ทางบริษัทหรือทางผู้บริหารช่วยอะไรได้บ้าง ฝ่ายบุคคลก็จะมีในการทำ ซี เอส อาร์ ให้กับทางสังคม เช่นไปบริจาคสิ่งของให้กับผู้ด้อยโอกาส partner ของเราก็หลากหลายอุตสาหกรรมที่เขามีเชี่ยวชาญเราก็จะดึงเข้ามาทำงานด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นบริษัทฟานักซึ่งเขาทำเทคโนโลยีด้านเครื่องจักรและระบบหุ่นยนต์มาน่าจะเป็นหลักร้อยปีแล้ว รวมถึงซัพพลายเออร์ที่ผลิตชิ้นส่วนผลิตให้เราก็อยู่ร่วมกับเรามาหลายสิบปีเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะผู้บริหารทั้งพนักงานหลาย ๆ ท่านก็ชอบดื่มกาแฟ รวมถึงลูกค้าด้วยที่มาตรวจสอบเครื่องจักรอุปกรณ์ต่าง ๆ ที่บริษัท ซึ่งจุดนี้เราก็บอกว่าเออทำไมเราต้องไปไปดื่มร้านข้างนอกเราก็หาเครื่องชงกาแฟดีๆ คัดเมล็ดกาแฟเกรดดีๆ เอามาให้ทางลูกค้าให้บริหารได้ดื่มกัน ห้องตรงนี้ปกติเราเราทำเป็นห้องแบบว่า reception ก็คือพอลูกค้ามาตรวจเครื่องจักรลูกค้าให้มาพักดื่มน้ำดื่มอะไรตรงห้องนี้ก่อน ในเมื่อลูกค้ารอพักอะไรจุดนี้มันก็ต้องมีพวกเครื่องดื่มพวกกาแฟให้ให้ลูกค้าได้ทานอะไรพวกนี้นะครับแต่ไหนๆก็บริการลูกค้าแล้วปุ๊บเราก็บริการให้พนักงานด้วย ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านทุกๆบริษัทเราก็จะปรับปรุงพัฒนาบริษัทของเราเพื่อนำเสนอเรื่องการผลิตลูกค้าจะได้มีความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจเราต่อไปอนาคต